จบลงไปอย่างสนุกและตื่นเต้นสำหรับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 8 ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายในรอบ league phase นะครับ เพราะนี่มันคือนัดชี้ชะตาว่าแต่ละทีมจะได้โควต้าแบบไหน ทั้งการเข้ารอบไปรอเตะรอบ 16 ทีมแบบอัตโนมัติ หรือต้องประคองตัวเพื่อจบอันดับให้ดีที่สุด เพื่อเตะรอบเพย์ออฟให้ได้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปสรุปถึงโควต้าการผ่านเข้ารอบเนี่ยนะครับ ขอบอกใบ้ตรงนี้เลยว่า คุณจะได้เห็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ใหญ่ฟัดใหญ่ในรอบเพลย์ออฟอย่างแน่นอน อยากรู้ว่าเป็นทีมไหนมาติดตามบทสรุปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ league phase กันได้เลยครับ
HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่ง นุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์
เริ่มกันที่ประเด็นแรกครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษตีตั๋วเข้ารอบอัตโนมัติ 3 ทีม นับเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของทางฝั่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษจริงๆนะครับ เพราะมีถึง 3 จาก 4 ทีมที่ตีตั๋วผ่านเข้าไปรอรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบไม่ต้องเตะเพลย์ออฟ ซึ่งก็ได้แก่ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และแอสตันวิลล่า ฉะนั้นคะแนนค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยจะสูงขึ้นแบบไม่ต้องสงสัยเลยละครับ ซึ่งมันสำคัญมากเลยนะครับที่ทำให้ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นได้โควต้าไปเล่น 5 ทีม บนเวที UCL ซีซั่นหน้า ถึงขั้นที่ออปต้าระบุว่ามีโอกาสมากถึง 98% และในเกมนัดส่งท้ายรอบ league phase ต้องบอกว่าอาร์เซนอลนั้นทำผลงานได้ตามเป้าครับ บุกเอาชนะคิโรนามาได้ 2-1 ขึ้นมาจบเป็นอันดับที่ 3 ของตาราง ด้วยการชนะ 6 เสมอ 1 และแพ้ 1 มีถึง 19 คะแนน และการเข้ารอบไอ้ปืนใหญ่รอบนี้ครับ มีโอกาสได้เจอของแข็งในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยแหละครับ โดย 4 ทีมที่พวกเขาจะได้เจอนั้น คือเฟเยนูร์ด ยูเวนตุส เอซีมิลาน หรือไม่ก็ PSV Eindhoven ซึ่งไม่มีทางหลุดจากนี้แน่นอนครับ 4 ทีมที่อาจได้เจอของปืนใหญ่คือ 4 ทีมนี้ครับในขณะที่อาร์เซนวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่นั้นเรียกว่าสร้างเซอร์ไพรส์ติด 8 อันดับแรกครับหักปากกาเซียนทุกสำนักด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น และเคยเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาแล้วนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านไล่ยิงกลาสโกเซลติก 4-2 เข้าไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติ ซึ่งสายของสิงห์ผงาดนั้นถือว่าไม่หนักนะครับถ้าเทียบกับสายอื่นๆเพราะคู่แข่งของวิลล่าในรอบ 16 ทีมเนี่ยไม่เป็นคลับบรูซหรือสปอร์ติ้งลิสบอนก็จะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หรือไม่ก็อาตาลันตา4ทีมนั่นนะครับจะเป็นคู่แข่งของวิลล่าส่วนลิเวอร์พูลเองครับส่งเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์มาครับแล้วก็แพ้ PSV Eindhoven ไป 2-3 แต่ก็ไม่มีผลอะไรแล้วครับเพราะขุนพลหงแดงนั้นเข้าป้ายเป็นอันดับ1ของลีกและชนะ 7 นัดแพ้เป็นแค่ 1 นัดเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมก็เลยไม่แปลกครับที่อาร์เนอร์นั้นเลือกพักนักเตะตัวหลักไว้ที่อังกฤษส่วนถ้าถามว่าคู่แข่งลิเวอร์พูลในรอบ16ทีมสุดท้ายจะเป็นทีมไหนได้บ้างต้องบอกแบบนี้นะครับมีโอกาสเจอกับทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสสูงมากมันจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงโมนาโกและแบรสส่วนอีกทีมก็คือเบนฟิก้านั่นหมายความว่ามีโอกาสได้เห็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์หงแดงปะทะเปเชก็เป็นได้นะครับ ทั้งนี้ครับอีก 5 ทีมที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติเลยเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านของบาร์เซโลนาอันดับ 2 อินเตอร์มิลานอันดับ 4 แอตเลติโกมาดริดอันดับ 5 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนอันดับที่ 6 และลิลอันดับที่ 7 ครับซึ่งเราจะไปว่ากันในข้อต่อไปทันทีครับรอบเพลย์ออฟใหญ่ฟัดใหญ่แมนซิตี้อาจต้องเจอมาดริดหรือไม่ก็บาเยิร์นมิวนิกครับก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตสรุปทีมที่ผ่านเข้ารอบไปเตะเพลย์ออฟเริ่มจากอันดับ 9 ถึง 16 ครับซึ่งจะได้เป็นทีมวางออกไปเยือนก่อนในเลกแรกก็ได้แก่อันดับ 9 อตาลันตาอันดับ 10 ดอร์ทมุนด์อันดับ 11 เรอัลมาดริดอันดับ 12 บาเยิร์นมิวนิกอันดับ 13 เอซีมิลานอันดับ 14 PSV Eindhoven อันดับ 15 เปแอสเช และอันดับ 16 เบนฟิก้าครับส่วนอันดับ 17 ถึง 24 ครับที่ผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟนั้นประกอบไปด้วยอันดับ 17 โมนาโก อันดับ 18 แบรส อันดับ 19 เฟเยนูร์ด อันดับ 20 ยูเวนตุส อันดับ 21 เซลติก อันดับ 22 แมนซิตี้ อันดับ 23 สปอร์ติ้งลิสบอน และอันดับที่ 24 คลับบรูซนั่นเองครับจะมีการจับสลากกันในวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ จะเตะกันแบบเหย้าและเยือน ซึ่งนัดแรกเนี่ยจะฟาดแข่งกันในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 กุมภาพันธ์ ส่วนนัดที่ 2 ครับจะมีขึ้นในวันที่ 18 ถึง 19 กุมภาพันธ์ และไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ คือมันน่าจะมีบิ๊กแมตช์แน่ๆในรอบเพลย์ออฟครับ คือแมนซิตี้เนี่ยอาจจะต้องเจอกับเรอัลมาดริดหรือไม่ก็บาเยิร์นมิวนิกแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ เพราะสายรอบเพลย์ออฟอันดับ 11 อย่างเรอัลมาดริดกับอันดับ 12 อย่างบาเยิร์นมิวนิกนั้นจะต้องจับฉลากไปเจอกับทีมอันดับ 21 ที่เป็นเซลติกหรือไม่ก็อันดับ 22 ที่สุดท้ายกลายเป็นแมนซิตี้ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เรือใบสีฟ้านั้นไม่อยากจะเจอแน่ๆครับ เนื่องจากว่าเลกที่2เนี่ยพวกเขาต้องออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย3-4 วันก็ต้องกลับมาเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลอีก เรียกได้ว่าไม่มีเวลาให้พักหายใจเนี่ยแหละครับคือความสนุกและความเข้มข้นของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ส่วนพลใครมีคำถามที่ว่า 8 ทีมที่ผ่านเข้าไปรอรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วเนี่ยจะรู้ผลจับฉลากเจอกับทีมรอบเพลย์ออฟวันไหน ก็ต้องรอให้รอบเพลย์ออฟมันเตะกันเสร็จซะก่อนนะครับ ซึ่งมันจะมีการจับสลากกันอีกครั้งในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ครับ ประเด็นต่อมาครับคือประเด็นที่ว่าไม่มีทีมยักษ์ใหญ่ทีมไหนตกรอบนะครับด้วยความที่แมนซิตี้เอาชนะคลับบรูซมาได้ 3-1 ครับเท่ากับว่าไม่มีทีมยักษ์ใหญ่หรือว่าทีมเต็งทีมไหนชิงตกรอบไปซะก่อน จะมีเพียงแค่ไลป์ซิกที่อาจดูพลิกโผไปซะหน่อย แต่จากฟอร์มที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับก็ไม่น่าแปลกใจอะไร ชนะได้แค่เกมเดียว ส่วนทีมรองบอลหรือว่าทีมน้องใหม่เนี่ยก็ต้องตกรอบกันไปตามระเบียบไล่ตั้งแต่อันดับ 25 ไปถึงอันดับ 36 ซึ่งก็ประกอบไปด้วยดินาโมซาเกร็บ สตุตการ์ด ชัคเตอร์โดเนตโบลินยา เลสตาเบลเกต สตรวมกราส สปาร์ตาปราก ไลป์ซิก คิโรนา เรดบูลซาบวก สโลวานบราติสลาวา และยังบอยส์ครับซึ่งทีมที่ตกรอบเนี่ยก็นับว่ายังไม่ดีพอนะครับ ต้องไปเก็บประสบการณ์กันมาใหม่ แล้วก็ให้ Hilux Revo Prerunner คอยปลอบใจครับ เพราะนี่คือรถที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลาย ไร้ความกดดัน ช่วงล่างนิ่ง นั่งสบายในทุกสถานการณ์ครับ แล้วมารอดูกันว่าผลเพย์ออฟเนี่ยทีมใดจะต้องเจอกับทีมใด เอาจริงๆ อยากแอบเห็นมาดริดเจอกับซิตี้อีกครั้งเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆล่ะครับอยากเห็นรอบเพย์ออฟออกมาเป็นแบบไหน พอใจหรือไม่กับทีมรักของตัวเองที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ นี่คือเกมเองครับไม่ใช่เบลเองนะฮะพี่เบลติดภารกิจยังไงก็ฝากสนับสนุนฝากติชมกันด้วยนะครับ
HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่ง นุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์